รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดดงมณีนะคะตำบลนายาวอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะค่ะภายในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2516 นะคะที่วัดดงมณีนะคะจะมีงานทอดกฐินนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมทอดกฐินนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดของดงมณีนะคะและวันที่ 27 ก็เป็นงานลอยกระทงวันที่ 28 นะคะก็มีการเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดนะคะขณะนี้นะคะน้องจิ๊บก็อยู่กับพี่วิยาวัจกรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะภายในวัดนี้ตอนนี้กำลังจะทำอะไรกันบ้างคะ
ทำก็มี จะซื้อที่ดิน หาเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด
ค่ะ
ทำซุ้มประตู
ก็กำลังก่อสร้างหลายอย่างภายในวัดนะคะ
กำลังก่อสร้างหลายอย่างเพราะว่าวัดนี้ยังเป็นวัดที่ยากจนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีโบสถ์
อ๋อวัดนี้ก็ยังไม่มีโบสถ์นะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันก่อสร้างสิ่งต่างๆภายในวัดดงมณีนะคะแล้วค่ะเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะให้พี่คณะกรรมการนะคะพาน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีพร้อมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ยังไม่มีโบสถ์
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้ใจบุญ อาตมาภาพเจ้าอาวาสวัดดงมณีตำบลนายาวอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พระประหลัดกิตภาสสุธรรมโม ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพได้มีความประสงค์ อยากให้ญาติโยมมีส่วนร่วม เป็นสะพานบุญสำคัญในการที่จะร่วมกัน ดูแลพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านเมืองเรา อาตมาภาพ อยากให้ญาติโยมมีส่วนร่วมกันช่วยเหลือณวัดดงมณีนี้ วัดดงมณีนี้เป็นเส้นทางวัดที่อยู่รอยตะเข็บต่อระหว่างลพบุรีและสระบุรีเป็นที่ชนแดนญาติโยม ทีนี้ทางวัดยังไม่เจริญขาดทุนทรัพย์ ขาดปัจจัยรายได้ที่มาทำอาตมาเห็นว่าทางวัดเราเนี่ยเป็นหน้าวัดที่ติดถนนแต่ไม่มีกำแพงวัดซุ้มประตู จึงอยากเชิญชวนญาติโยมนั้นมาร่วมกันบริจาคในการซื้อที่ดินถวายเข้าวัด จึงได้บอกบุญญาติโยมทุกคนมีส่วนกันร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาที่สามารถจะทำได้นะคุณโยม ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ ซึ่งวัดนั้นยังขาดทุนทรัพย์และรายได้ มีภาระเรื่องการชำระโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคานี้ ที่อาตมาภาพได้บรรยายธรรมและมีการได้พูดให้รับทราบว่าที่เราได้ซื้อ ก็บริษัทได้ใจบุญได้ผ่อนผันมาให้ จึงบอกบุญญาติโยมทุกคน ในสองจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่อาตมาภาพได้ทำเพราะวัดนี้เป็นวัดที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ยากไร้ คนยากไร้ คนแก่คนเฒ่าชราที่ไม่มีบ้าน ที่อยู่ที่พักพิง แล้วก็ตอนนี้อาตมาภาพ ก็ดูแลพระสงฆ์ผู้ป่วยอาพาธที่โดนตัดขาไปแล้ว ซึ่งยังไม่มีญาติพี่น้องเหลวแลดูแลเลยอาตมาภาพก็เลยจำเป็นต้องดูแลคนแก่ ยากไร้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย กับคนแก่คนชราที่ตาบอด ไม่มีญาติใครมาสงเคราะห์สิ่งต่างๆอาตมาภาพขอฝากสะพานบุญที่จะให้โยมได้สื่อในการช่วยเหลืองานบุญใหญ่เราที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ช่วงนี้ขออาตมาภาพขออวยพรญาติโยมทุกคนที่ต้องการที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในการบริจาคซื้อทรัพย์ ที่ดินถวายที่วัดคือที่ดินจำนวน2ไร่1งาน78ตารางวาที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่จะทำสร้างซุ้มประตูกำแพงวัดอยู่หน้าวัดอาตมาภาพจึงอยากเชิญชวนญาติโยมทุกคนมาดูที่วัดนี้ฉะนั้นอาตมาภาพขออาราธนาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดดงมณี แห่งนี้จงได้ประทานพรให้ญาติโยมทุกคนที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลในการช่วยทนุบำรุงในพระพุทธศาสนาให้วัดนี้เป็นวัดสถานที่แห่งแดนแห่งพุทธธรรมในการช่วยเหลือ ก็ขอจงประทานพรสิ่งที่อาตมาภาพให้พรโยมขอให้โยมรับเมื่อรับแล้วก็ขอจงได้เป็นอานิสงส์บุญใหญ่ให้เกิดขึ้นกับโยมทุกคนทุกท่านเทอญ